ลงจากป้าห้องป้าอาบน้ำมาครับมันจะไปห้องแม่สุภาพครับ นี่ มื้อนี้เวทีหมอลำเล่นอยู่ติดห้องแม่สุภาพก๊อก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  ถือของบ่ล่ะนี่ไหมครับเวทีหมอลำแม่นี่ไหม นี่ไหม
แม่นอยู่เด้อนี่ แม่น
ถือของบ่
สวัสดีค่ะหน้าห้องมีอยู่นี่
เออนี่ไหม
หน้าห้องแม่
ซ้ำจ้างหมอลำมามึงคักๆตัวนี่
ครับมีสาวสวยหน้าห้องนี่สองคน
โอ้สวีดัสสวัสดีครับนั่น
ห้องมันนี่ก็เย็น
ปาดแอร์เย็น ช่วยช่วยใช่ไหม
แล้วก็มันมาต้องห้อง
เออ
เนี่ยกินกับเตรียม เอา
จ้างหมอลำมาลินฉลองห้องไหมบ่ครับนี่หรือยังไงครับนี่คุณแม่ครับ
จังได๋ เจ้า
คิดว่าฝันดอกว่าสิมีสาวน้อยมาเล่นอยู่ใกล้ๆนี่
เจ้า เจ้าขึ้นว่าในเจ้าจ้างสาวน้อยมาล่ำอยู่ข้างห้องเจ้าเนี่ย
คิดว่าฝันว่าสิมีสาวน้อยมาเล่นอยู่ตรงนี้กัน
เนี่ยพี่น้องที่หลัง
เออ
คอนโดชั้นสามนะ
แน่นอนนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับพี่หมวยมาอีกแล้วเออเอา
เอาว่าไงว่าไงพี่หมวยเข้ามาเข้ามา ครับสวัสดีครับพี่หมวย FC แม่สุภาพลูกสาวแม่สุภาพลูกสาวใหญ่แม่สุภาพ แม่สุภาพแล้วก็มีแต่ลูกสาว
หมองอยู่หมองเศร้าแต่ว่าล้านกวางขวางอยู่ครับพี่น้อง ล้านกวางไงอยู่
ให้พี่หมวยทำ
ห้องนี้ป้านาดเป็นผู้บิวเล่นบ่
แมนแมน
โอ้ยสร้างตามนั่นครับ
นี่ครับพี่น้อง
เก่งไผเก่งมั่นตัว
ใช่
ใช่แม่สุภาพแต่ละคน
อาบอก
เอ้า ตัวหาเสียวมันก็น่า
เสียนวลไปใส่ละ
เอาเพราะว่านัดกันสิมากินกับปุ่นนี่ไหม
ทุ่มขุนน่ะทุ่มขุนสแตกกัน
เออ
ขุนพกกับขุนนวลบ่เห็นเลย
นี่ครับพี่น้อง
โทรหา
เวทีกว้างดีนี่กว้างหมอชิดไปที่พี่น้องผมอยู่บางซ่อผม
เสียนนท์
ยังว่าเลี้ยวไปมันเออส่งใครก็หมอคิดอยู่หมอคิดแห่งแคบก็นี่เนาะ
กว้างขวาง
อืม
บัดเบิ่งแล้วบัดเออ ตั้งเวทีขึ้น
นี่ครับผมแม่สุภาพอยู่สั่นสาม
เจ้าเอายามานำบ่
เอารับเราเว้ย เออฮัลโหล เอาฮอดนี่แม่กำลังสิ
ยาเหลืองนะ
หาอยู่กับแนวอยู่แนวกินนี่แม่ อยู่ห้องแม่นี่แม่ก็ถามหาอยู่ไหม
มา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 กินกำลังสิหาสู้กันกินเนี่ย
ฮะ
ตำบักหุ่ง
โอ้ยหัวตอนฟังหน่อยบ่นะ
สิไปกินมื้อแรงหุ่นติกันฮอดบ้างหน่อย
โอ้ยว่ามัน เออ
กินรอบสอง
อยู่ห้องแม่แล้วนะเวทีก็ติดกันนี่แม่นี่แม่ยืนเวทเลี้ยวลงไปนี่ก็เป็นเวทีหมอลำนี่แม่ เออ
อีตูแน่มันฮ้อน
อืมเอาโอเคท่านโอเค อืมเดินทางปลอดภัย
เอาตำบักหุ่งก็ตำแล้วแหละเขาตำให้กินแล้ว
ตำไม่ตำหรอ
บ่แก้มตำให้แก้มตำ
โอ้ยังออกข่าวไทยรัฐแม่ออกข่าวไทยรัฐ เข้าไปเรียนเมื่อวานนี่แม่อยู่บัวใหญ่แม่ งานปล่อยยกเลิกเวทีหมอลำเหตุวัยรุ่นด้วย เห็นอยู่บัวใหญ่เมื่อวานนี่นะครับ เจ้าภาพที่เป็นงานโต๊ะกินตั้งแต่ค่าผู้ก็เป็นแสนเนาะงานบวชคุณเจมส์นะครับ ขอบคุณเจ้าภาพเด้อเพิ่นโทรมาให้เศร้ากับท่านหันเลยไหมถ้าเล่นเพิ่นสิบ่จ่ายตังค์เลย ให้ผมได้เตยล่าได้บ่จาก40 นาทีเนี้ย
เศร้าสุดปุดเนาะ
ถ้าเล่นต่อผมไม่จ่ายตังค์มันสุดยอดว่าเจ้าภาพมันเด็ดขาดเลย มันมีเรื่องมีเล่ากัน
แค่มีสีว่าสีเศร้าคันสักเจ้าเศร้าของหัวใจ
นี่ครับ ตอนนี้ฟ้าฝนบ่ตกครับขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนเด้อมื้อแลง มีไวไฟบ่นั่นห้องแม่นี่ โอ้ยมาพี่น้องโอ้ยกินข้าวคอนโดแม่สุภาพ
เจ้าอยู่หมอนไหม
ที่ไหนได้เพิ่นมาลอยมีคอนโดอยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อแม่สุภาพอ่ะ
ยกเลยได้มันแม่ก็ได้ตัวบอก
โอ้ยผมสิกินนี่แล้ว ผมได้กินตำซั่วนี่แล้ว โอ้บักเขียเทศไปได้กินกับเกียร์แปลว่าผิวพรรณนั่นบ่บำรุงผิวพรรณนั่นบ่
ยกหมอนมาหลบ
เนี่ย
บ่ลานเดียวกันนั่นล่ะมัน
น้ำยามาปุ่นครับ เพราะว่า คิดอยาก
มันหล่นหมอแล้วก็เลยนั่น เอ้าเอาขนมเขาก็เลยออกมาจากในตู้เย็น
สีหน้าเมียภาพ สนมเมียภาพ เอาน้ำปลามาจากบาทเนี่ยสีใส่กระปุ่น กินตำหุ้งจากบาทก่อน งานสนมใส่สนมขัว เออเอามามามา นี่มาพี่น้อง
ไปไปหมวยหมวย
ผู้อารักขา
ให้
บ้านกินก้อนอะไรเนี่ย
มากินน้ำกันโรงเรียนนี่
ได้ค่ะ
โบนนี่ผักเกษตร นี่ โอ้ยพิซซ่าเนี่ยพร้อมสีสดกระปุ่นแต่ว่า ขอกินตำหุ้งจะค่ำก่อน
กินหลายๆเลยยันจะหุ่นมาดีไร หุ่นดีค่ะแล้วรอดค่ะ
คนหนึ่งอยู่สั่นสามคนหนึ่งอยู่สั่นสี่
เอาสิไปใส่บัดนี้
แม่ผู้ใดหนึ่งเสียไล่ๆแบบ
มาหมดมากิน
ไปเกาหลีมากกว่าจ้ะ
แม่นครับไปเกาหลีมา
ไม่จำไม่ได้
ว่าสิไปศัลยกรรมหน้าบัดนี้แพงเลยกลับมา
ซ้ำนี่ก็รออัปเดตแล้ว
ว่าสิไปศัลยกรรมหน้านะ
แค่นี้ก็รอกินอะไร
บัดนี้ไปเบิ่งมูลค่าแล้วแพงโพด
ตำหนิกับบ่แล้วไปนอนอยู่
แล้วซ้ำนี่ก็
บอกคือว่าน่าจะเลย
เราเลือกได้เนาะ
ไปก่อนเด้อ
เอ้า
จำนี่ก็หลงหน้าหลงหลังหลงกัน
ลงไปตั้งแต่ละไอ้
อืม
3 ปีแล้วไม่ได้เห็นไอ้
ไปเป็น
จักปีแล้ว
2 ปีกว่าจ้ะ ลุงว่าจะไม่ได้เป็นไซส์
ช่วงเจ้าพุ่นแล้วเนาะ
จ้ะ
แล้วโควิดบ่เฮาบ่ได้มาหากัน
ตำหุ้งที่เด็ด
ผ่านมาแล้ว
ถ้าก็กินเลย
โอ้ยเสียโดนหัวตอดบ้างหน่อยเว้ย
เอาเลยซ้ำใส่
พ่อใช่ก่อนโอ้ยกับแม่น้องเขาก็ออกเนาะ
บางน้อยเนี่ย
กินระวังน้องแก้ม
คือเบิดน้ำน้อยบางน้อย
มากิน
มันมากินได้
กินน้ำอาย
แต่น้อย
แม่นเออมากินเนี่ยมันใหญ่
มันแหงจอยแหง
แล้วค่ะ
ตำส้ม
ป้าสมันนอนเนาะ
อันนี้ปอกแค่เย็นเนี่ยเอาอันนี้ใส่
ฮะ
ไอ้กินน้ำ
มาขี้กระเทือกบางน้อยมันขี้กระเทือกอย่าแซงแม่เป่านะมันกินอย่าแซงแม่เป่าบ่
บายละอันนี้ผ้านะ
เฮ็ดงานเฮ็ดงานดีตัวบางน้อย
แม่เพื่อนหนูเด็แม่
ว่าได้เอื้อนมันเอื้อนมันแดง
พ่อบ่รับแม่
เพิ่นเจ้ารั่ว
ลวก
รั่วแล้วรั่วแล้ว
อืม
ขึ้นกับหวานไปเลย
มาได้คนแม่ได้กินข้าวน้ำไอ้
มากินเอา
จ้า
แม่
แม่
ได้ยักปีแล้วนะแม่
อยากบอก
มองเนี่ย
กินในนี่
ซื้อมาคือได้ยักปีแล้วนะ
ลงไปจะลงกัน
เออจังน้อยพุ่นละนวดแล้วพุ่นละจังน้อยไป
จ้าโอเคค่ะ
อันนี้เปิดห้องรู้แม่สุภาพกับคอนโดแม่สุภาพอยู่กทม
เอาสิไปใส่กันมา
โทรศัพท์บ่ได้ย
ปีละมื้อนี่ก็สอใดถามอำนาจด้วยอำนาจ
บ่ได้คือกัน
ว่ามัน7-8 ปีละสิ
อืม
ปานนั้นบอก
แซ่บปะไอ้
ถึงอยู่ดิ
แม่นบ่
บ่หรอก
ผลไม้
เว้ย
6 ปี
บ่ต้องบอก
7 ปีละ6 ปี7 ปี
หาปี
ผมก็ไปหาปีนี้
ตามสบายแล้วไอ้นะ
ถ้าผมก็ไปหาปีนี้
ไปหาปีแล้ว
เดียว
ไปก่อนเจ้าสิไปอยู่แม่นบ่
แม่น
ก็ซื้อก่อนสิไปอยู่แม่นบ่
หมอซื้อหลังเถอะดอกเอ้ย
คือความไปอยู่แล้วเนาะไปเฮ็ดอยู่นี่ไหมเฮ็ดผู้เดียวไหมไปอยู่จังได๋
ไม่เป็นไร
เฮ็ดเป็นเดือนสองเดือน
ซื้อก่อน
ประมาณ7 ปีคิดว่า
นั่งไปละ
กินเลยกินเลยกินเลย
ออกมาจะบานรถติดเส้นละจอดห้องมันจอดยังติดอยู่
น้ำเป็นหมู
มันมีส่วนกระปุ่นต่อได้พี่น้องหมด
มันนี่อยู่ในของคือสองสามขวด
มันหอดจะเหงือ
แต่ว่าแล้วเอา
ฮอดแต่นี่เหรอ